ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ พี่น้อง FC เกษตรกรของร้านรุ่งเรืองทรัพย์เกษตรไทยทุกท่าน มื้อนี้ช่วงหน้าฝนนะครับ รุ่งเรืองทรัพย์เกษตรไทย มาเก็บเกี่ยวผลผลิตนะครับ มันสำปะหลัง อยู่แปลงอยู่อำเภอคำม่วง จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ บรรยากาศฝนตก มันแปลงนี้เป็นมันอายุประมาณ 8 เดือนนะครับ 8 เดือนเศษๆนะครับ เก็บก่อนนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เดือนนี้ฝนตกหลายนะครับ ฝนเร่ง ย้านมันเน่านะครับ ย้านออกบ่ได้นะครับ ออกสวนบ่ได้นะครับ แปลงนี้เนื้อที่อยู่ 3 ไร่นะครับ 3 ไร่เศษๆนะครับ ข้างล่างเป็นนาข้าวของร้านรุ่งเรืองทรัพย์เกษตรไทยนะครับ ปลูกอ้อยไปนำนะครับ ปลูกมันไปนำนะครับ ได้พี่น้องนะครับ ได้พี่น้องทั้งลุงป้าน้าอานะครับ เพิ่นมาซอยเป็นแรงนะครับ เป็นแรงใจแรงงานให้ของร้านรุ่งเรืองทรัพย์เกษตรไทย ขอบคุณพี่น้องนะครับ ลุงป้าน้าอานะครับ มาซอยกันนะครับ อ่ะ มาเบิ่งนะครับ มัน 8 เดือนสิได้จักตันนะครับ มัน 3 ไร่ มื้อนี้บ่น่าแล้วนะครับ มื้อนี้น่าจะได้เที่ยวเดียวนะครับ ประมาณ ว่าสิเอาไปประมาณสัก 7-8 ตันนะครับ แต่มื้ออื่นยังมาเอาอีกนะครับ หัวใส่ได้นะครับ มัน 8 เดือน แต่ว่าแป้งบ่น่าสิหลายนะครับ เพราะว่าฝนตกนะครับ ช่วงนี้ มันสิแป้งสิบ่ค่อยหลาย ต้องลองทางก่อนนะครับ บ่รู้ว่าสิติดบ่ รถเป่าเข้ามาติดแล้วครับ นี่ติดข้างป่าอ้อยครับ ทางถนน ติดเป็นน้ำนะครับ ฝนตกต่อหลายมื้อนะครับ เป็นดินทรายครับ ล้วนปนทราย มันห้วยบงนะครับพี่น้อง มันห้วยบงนะครับ 8 เดือนกว่าๆเด้อครับพี่น้อง เอามาเบิ่งกันว่าเที่ยวแรกเฮาสิได้จักตันนะครับ ครับ ก็ได้แล่นย่ำทางนะครับ ดิน โอ้ ดินทราย น่าเป็นห่วงครับ จุดนี้ครับ จุดนี้น่าเป็นห่วง ฮะ แล่นมาเกือบ 200 เมตร ย่ำทางนะครับ 200 เมตร ตรงนี้ จุดตรงนี้บ่น่าเป็นห่วงเท่าใดครับ ดินยังแน่นอยู่ เพราะว่ารถเที่ยวตลอดนะครับ รถเที่ยวหั้น โอ้ เสียหลักครับ เหวี่ยงลงมา บ่เห็น ถอยหลังบ่เห็น อ่ะ นี่ครับ ได้ถอยมาจอดอยู่บนถนนนะครับ บนป่าอ้อย ดินก็นวมๆ เลยครับตอนนี้ บรรยากาศก็เป็นใจครับมื้อนี้ บ่แดด ครึ้มฟ้าครึ้มฝนแต่บ่ตก สังเกตนี่ครับ ฮอยย่ำนวมเลยครับ ข้างใต้นี่นุ่มนับนุ่มนับเลยครับ จุดนี้ก็น่าเป็นห่วงครับ ตรงนี้ ใส่มาแล้ว 7-8 ตัน 10 ตันนี่ออกบ่ได้แน่นอนครับ ก็รถสเปคเฮาใส่ได้อยู่ประมาณ 12 13 ตัน บ่น่าสิใส่ได้ ที่ปัดน้ำฝนหลุด แหม เรียบร้อย ฮะ มาเบิ่งนะครับ อยู่ในรถอยู่คร่าวๆ ประมาณ 6 ตัน หา 7 ตัน นี่ครับดิน จุดนี้ก็รวมครับ นุบนับนุบนับเลยครับ ตรงนี้ จุดตรงนี้ ถอยมาบ่ได้นะครับ ถอยมาอีกเรียบร้อยแท้ครับ พี่น้องเฮากำลังคอนมันนะครับ คาดว่าสิเอาอีกประมาณ 1 ตันกว่าๆ ก็สิหยุดนะครับ ก็สิพอนะครับ เดี๋ยวมื้ออื่นค่อยมาเก็บใหม่นะครับ เพราะว่าสภาพบรรยากาศ สภาพถนน หรือว่าสภาพสวนบ่เป็นใจนะครับ หัวมันก็โอเคครับ ใช้ได้ คาดการณ์ว่าไร่ละ 5 ตัน 4-5 ตันน่าจะได้นะครับ โอ้ ออกมาได้แล้วครับพี่น้อง บ่ได้ถ่ายคลิปตอนขึ้นออกมาบ่ได้ ลุ้นครับพี่น้อง หม่องที่ว่าจุดเสี่ยงภัยเนาะ โอ้ สุดยอด ลุ้นครับ มาขึ้นหม่องนี้ถมไว้พอได้ครับ นี่มาไปหม่องนี้ครับ มันเอียงครับ มันหนัก เอียง ดินมันน่วมครับตรงนี้ ทรุดลงไปเป็นขอบร่องอ้อยนะครับ โอ้ เกือบครับติด จังหวะส่งพอดี เกือบดับ แหม ถ้า ถ้าดับนี่เบิดแฮง เหลืออีกนิดเดียวเบิดแฮงครับ 150 แรงนะครับตัวนี้ NPR 150 ดินนี่ลุบเลยครับ เป็นร่องเลย ดูดเป็นทรายครับ ทางใต้เป็นน้ำ หนืดหนืดครับ ดูดยางรถดีชิบหายเลย อ่ะ เฮาสิไปส่งอยู่โรงแป้งนะครับ โยด อื้อหือ สิขาดแล้ว ต้องเอาขึ้นแล้วครับพี่น้อง ปัญหาเกิดแล้ว แหม ท้ายโยดพี่น้อง งานเข้า งานเข้า ท้ายโยด เชือกหลุด ต้องแก้ไขแล้วครับพี่น้อง ต้องแก้ไขแล้ว ขออนุญาตแก้ไขจักคราวหนึ่งครับ ออกมาจากสวนแล้วครับพี่น้อง ใกล้สิฮอดโรงแป้งละ อีกประมาณจัก 10 กว่าโลนะครับ แล่นมากอะ โอ้ สีหนักๆ ท้ายนะครับ เพราะว่าเอาใส่ท้ายเต็มนะครับ ข้างหน้าก็ประมาณ 80% ของกระบะครับ ที่บรรทุกมา แก้ไขท้ายโยดไปเบื้องต้นนะครับ เดี๋ยวไปถึงโรงแป้งเฮาจั่งว่ากันอีกทีนะครับ อีกประมาณสัก 10 กว่าโลไปถึงนะครับ คิดว่าอยู่น้ำหนักก็สิอยู่ประมาณ 8-9 ตันนะครับ จากการขับรถเบิ่งนะครับ เป็นสีตึงๆ จักหน่อยนะครับ แต่บ่เกินน้ำหนักบรรทุกตามกฎหมายนะครับ รถหกล้ออยู่ที่ 15 ตันนะครับ 15,000 กิโลนะครับ รวมรถแล้ว อ่ะ มาถึงแยกปากทางสร้างเสี้ยวนะครับ ระวังแหน่จักหน่อยครับ จุดนี้อันตรายครับ แยกนี้ผู้ใดผ่านมากะวัดใจบ่มีไฟแดงนะครับ อุบัติเหตุเกิดบ่อยนะครับ จุดนี้เราก็ต้องระมัดระวังนะครับ อ่ะ ไปเรื่อยๆ ครับ มาอยู่โรงแป้งนะครับ อ่ะ ค่อยเบิ่งกันอีกทีนะครับ มาฮอดโรงแป้งนะครับพี่น้อง ท้ายโยดแก้ไข เหยียบมาขี่ฟ้าวมาจั่งซั้นครับ ย้านบ่ทันนะครับ พักเบรกพอดีนะครับ รถบ่หลายนะครับ สี่ห้าคันนะครับ ถึงโรงแป้งแล้ว นี่ครับพี่น้องบ้านเฮาครับ ทางคำม่วง บรรยากาศ นะ บรรยากาศอยู่โรงแป้งนะครับ เพราะรอคิวนะครับ ถ่าคิวอยู่สี่ห้าคันนะครับ อีกชุดหนึ่งนะครับ ไปดัมนะครับ มาขึ้นดัมนะครับ ขึ้นดัมนี่สองดัม มีสองดัมนะครับ ดัมนี่ฮ่อนดินนะครับ สิขอเพิ่นลงดัมอีกดัมหนึ่งครับ ดัมนี่ของเฮาบ่น่าสิขึ้นได้ <laughs> ติดท่อนะครับ ติดท่อ เดี๋ยวสิขอลงดัมอีกลำหนึ่ง โอ้ รถพี่เต่า โอ้ โอ้ สุดยอดครับ สุดยอดคันนี้ แอร์ธรรมชาติ กระจกก็บ่มี ประตูก็บ่มี มาตรฐานครับ 10 ตันพุ้นเด้พี่น้อง ใส่ได้เป็น 10 ตันพุ้นเด้นี่ กะเตรียมเข้าชั่งนะครับ มาฮอดลาน พักยกอยู่ประมาณนี้ครึ่งชั่วโมง สิเข้าชั่งแล้วครับ รถบ่หลายครับ เปิดลานได้สองโรงงาน เปิดรับซื้อได้ประมาณ 2 มื้อครับ ไปเบิ่งกันครับพี่น้อง สิได้จักตัน มาลุ้นกันนะครับ เปิดไทย คิดว่าน่าจะได้อยู่ประมาณ 8-9 ตันนะครับ จากน้ำหนักรถอยู่ คิดว่า ให้เพิ่นไปก่อนนะครับ เพิ่นออกไปนะครับ เตรียมตัวนะครับ ต้องรอฟังเสียงกิ่งเพิ่นก่อนนะครับ กิ่งกังเลย ไปเฮา มาลุ้นกันครับพี่น้อง รถคันนี้อยู่ 4 ตัน 3 ครับ น้ำหนักเปล่า 4 ตัน 3 มาลุ้นกัน แม่พี่น้อง หนักพอดีพอดี ขาดอยู่ 10 กว่าโล มัน 30% นะครับ อยู่ 2 บาท 80 2 บาท 80 นะครับ ช่วงนี้ ลงแป้ง เตรียมเฮาออกไป ไป เตรียมไปลง ไปรอคิวลงนะครับ โอ้ รถหลายตัวนี้ รถเริ่มเข้ามาแล้วครับ เริ่มเข้ามานะครับ เอาลงนะครับ นี่ ดัมนะครับ นี่กำลังลงนะครับ ดัม ได้การอยู่ครับ ได้ 10 ตัน 10 ตันกว่าๆ ได้ 10 ตันนะครับ หักออกแล้ว ได้ 10 ตันนะครับ เปอร์เซ็นต์แป้งอยู่ 23 เปอร์เซ็นต์นะครับ รวมเฉลี่ยกันแล้วก็อยู่ประมาณ 21 22 ครับ ได้ 24,000 ครับมื้อนี้ครับ มื้อนี้ได้ 24,000 เที่ยวแรกนะครับ ได้ทุนคืนแล้วครับ ได้ทุนคืนแล้วเที่ยวแรกนะครับ เพราะว่าซื้อสวนไป 20,000 นะครับ สวนนี้ ค่าคนงานนี่ถือว่าได้ทุนแล้วครับ ที่เหลือก็จะเป็นกำไรนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ